ค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะปราณีจิตอาริเทพนะคะและพี่ตุ๋ยพลเทพพี่ขออนุญาต พี่พลเทพศศินมนพนะคะเราก็จะทำหน้าที่จนกระทั่งจบรายการวันนี้เพราะวันนี้ช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะ พยายามประกวดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอ รวมคะแนนและหลังจากนั้น เราก็จะมีงานฉลองวันเกิด เลี้ยงสังสรรค์วันเกิดให้กับครูมนัสปิติสารซึ่งท่าน เกิดวันที่1กรกฎาคมนะคะแต่เราจะจัดพิธีก่อนเพราะว่างานของเรามันเป็นพอดีเลยเราก็จะอวยพรของท่านนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็ จะทำพิธีก่อนนะคะ
ครับเนื่องจากขณะนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับที่เราจะต้องเปิดงานการประกวดการขับร้องเพลง ครั้งที่19ของเรานะครับชมรมเพลง สันติมิตรตั้งมาปีนี้เป็นปีที่20แล้ว ขณะนี้ก็ได้เวลาแล้วก็ ต้องกลับเรียนเชิญ
ก็จริงๆอ่ะเราอ่ะน่าจะเป็นปีที่20เนาะพอดีครั้งที่แล้วเราขาดไป1ครั้ง ก็เลยทดไปก็เลยเหลือแค่ 19ก็เลขสวยดี
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ฉะนั้นก็เริ่มพิธีเลยนะคะ
ครับเรียนเชิญครับเชิญประธาน
ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานชมรมของเรานะคะคุณเอกราชมัจฉาธิคุณกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานค่ะขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีเลยนะคะ
เชิญครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> ครับ คุณดวงกมลสัสปุริ ประธานกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของและเจ้าของชมรมสันติมิตรสำรุม ประการนะครับ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน เพื่อนๆสมาชิก และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ การจัดงานประกวดเพลงของเราก็ได้ว่างเว้นมานานนะครับ ประมาณปีเศษๆมั้งครับเพราะว่าเราประสบภาวะโควิดระบาดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นการจัดของเราก็ได้เลื่อนมาจนถึงวันนี้ นะครับ ส่วนวัตถุประสงค์ที่เราจัดการประกวดเพลงในวันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับคือเราต้องการอยากจะให้สมาชิกทุกท่าน ได้ ขยัน ฝึกซ้อมและอดทนในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะ มาในงานประกวดในวันนี้ ถ้าเราปล่อยให้สมาชิกนั่น ร้องกันไปเรื่อยเปื่อยก็ การพัฒนาก็จะช้าดังนั้นเราจึงมีการจัดการประกวด เพลงขึ้นนะครับเพื่อให้สมาชิกทุกท่านได้ขยันและก็พยายามตั้งใจที่จะซ้อมเพื่อขึ้นมาร้องประกวดในวันนี้นะครับ ครับและก็ประการที่สองก็คืออยากจะให้สมาชิกที่ ยังไม่เคยขึ้นประกวดในเวทีใดๆเลยได้มีโอกาสขึ้นมา ประกวดในเวทีนี้ซึ่งเป็นเวทีที่เหมือนกับเป็นเวทีทดลองนะครับ ส่วนสมาชิกท่านที่เคยขึ้นเวทีประกวดบ่อยๆแล้วก็เพิ่มประสบการณ์นะฮะทำให้ท่านมีความมั่นใจมากขึ้น ครับ ประการที่3ก็คือเรา จัดงานเพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้เข้ามา สังสรรค์เฮฮานะฮะ ทำความรู้จักมักคุ้นกันมากขึ้น เพื่อเป็นการเสริม สร้างและก็ทำให้มิตรภาพเราดีขึ้นนะครับอันจะก่อให้เกิดความสามัคคีในภายหลังนะครับ และก็บังเอิญนะฮะปีนี้เป็นปีที่ 20 ครบรอบ 20 ปีของชมรมเพลงสันติมิตรของเรา แน่นอนเราก็คงจะมีงานจัดฉลองเฉลิมฉลองใหญ่โตในช่วงปลายปี แต่ว่าขณะนี้เนี่ยเราจัดการประกวดขั้นครึ่งปี ซึ่งเราก็ได้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบและก็ประจวบเหมาะกับว่า มี ท่านผู้อาวุโสนะของชมรมเราท่านเป็นกรรมการที่ปรึกษา กิตติมศักดิ์ของชมรม และ ก็ท่านมีคุณูปกรณ์กับ ชมรมเรามากนะครับ ท่านมาชมรมเรา10 กว่าปีแล้วตลอดระยะเวลาที่ท่านยังแข็งแรงอยู่ท่านก็ได้เข้าชมรมแล้วก็ได้สั่งสอนให้ความรู้ในการร้องในการฟังและทักษะใน การร้องนะฮะ แก่สมาชิกของเราและก็อีกอย่างก็คือในวงการเพลงท่านเป็นครูหรือเป็นบรมาจารย์ บรมครูของเพลงนะครับท่านก็ให้ความรู้แก่ เรื่องวงการเพลงให้แก่พวกสมาชิก ในวันนี้เราจะทำการฉลองวันคล้ายวันเกิดของท่านก็คือครูมนัสปิติสารซึ่งเดี๋ยวท่านจะมาในช่วงบ่ายๆนะครับหลังจากที่เราประกวดมาแล้วน่าจะจบแล้ว ในช่วงที่ก็อาจจะมีการประกวดประกาศ ผลของการประกวด แล้วก็เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่าน เราก็จะให้กรรมการทุกท่านของชมรมนะฮะซึ่งมีอยู่ 20 ท่านด้วยกันขึ้นมาร้องเพลงของครูนะครับ ที่เพลงที่ครูแต่งนะครับคนละหนึ่งเพลงเพื่อเป็นการเทิดเกียรตินะฮะให้แก่คุณครูของเรานะครับ ครับ ขณะนี้ก็ผมคิดว่าได้เวลาสมควรแล้วก็ขอ อยากจะขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ รวมทั้งกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับแล้วก็ขออวยพรให้แก่ผู้ประกวดทุกท่านจงประสบความสำเร็จนะฮะ ในวันนี้และขอให้มีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณฝน
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่รักทุกๆค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าปลื้มใจมากค่ะ ที่เราได้มาพบกันอีกวันนี้นะคะ อยู่บนเวทีนี้ทีไรก็นึกถึงคุณพ่อทุกที นะคะ แล้วก็ หวังว่า ผลงานของ พวกเราคือคณะกรรมการชมรมเพลงทุกท่านนะคะ ท่านประธาน จะดียิ่งยิ่งขึ้น เพื่อ ชดเชยให้สมาชิกทุกท่านนะคะ อยากให้สมาชิกทุกท่านมีความสุขกับการร้องเพลงนะคะ หากมีคำแนะนำ หรือสิ่งใดที่ผิดพลาดผลขอน้อมรับฟังนะคะ ขอให้สมาชิกแนะนำเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ วันนี้ก็รู้สึกมีความสุขจริงๆนะคะ เราไม่ได้พบกัน1 ปีกว่าละ <laughs> นะคะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะ ที่ให้เกียรติกับชมรมของเรานะคะ ท่านก็เสียสละเวลามีค่ามาให้คำแนะนำติชม สมาชิกของเราจะได้มีพัฒนาการที่ดียิ่งค่ะ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชว์ให้เต็มที่นะคะ มีความสุขกับการร้องเพลงนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ
ถ่ายรูป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะคะขึ้นเวทีถ่ายภาพร่วมกันนะคะ หลังจากที่เราถ่ายภาพเสร็จเราก็จะ ประกวดต่อ ส่วนอาหารกลางวันนะคะประมาณอาจจะเที่ยงเลยไปนิดเดียวนะคะแล้วก็มื้อเย็น ก็ประมาณ18 นาฬิกานะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กลัวบังพี่สมศรีสิ
ตรงกลางแล้วก็เอียง คนไหนที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ ก็เอียงมาข้างหนึ่ง เอียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ายืนตรงๆเนี่ยไม่สวย แต่อย่าเอียงมากเดี๋ยวเห็นพุงค่ะ กดไลค์หน่อยค่ะ กดไลค์หน่อยค่ะ หัวใจด้วย ตามสบาย สวยครบไหมคะ พอไหมคะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบท่านเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มประกวดใหม่ขออนุญาตกรรมการท่านหนึ่งไปพักนิดนึง คอยแป๊บหนึ่งนะคะ